ป๊าดพี่น้องเบิ่งครับ อู้ ก็แถวหน้ากระดานเลี้ยงหนึ่งเลย จะตุ่มใหญ่ๆพี่น้องมื้อนี้ <laughs> อู้สุดยอดอีหลีเห็ดกอมื้อนี้ อู้ยเห็ดกอกระจุ่มกันครับบัดนี้ เออย่านเต็มกับตาก้อนแจ้งอยู่พี่น้องแบบนี้ สิเต็มตาแล้วพี่น้อง เบิ่งผลงานของเขาเลยนี่ เออ สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่องวิถีคนมักเลาะครับพบพ้อกันอยู่ทั้งโคกทั้งป่าทั้งเขาตีสองครับมาหอดโคก นี่ขี่รถผ่านมาแนมเห็นเห็ดอยู่ข้างทางก็เลยจอดพากันจอดเก็บนี่ครับ บ่ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่งดอกตอนเก็บนี่เนาะ <laughs> บ่ได้นี่เตรียมไฟเตรียมหยังมาตอนนั้นนั่นนะครับบ่ได้เตรียมไฟออกมาจากกระเป๋าเนาะเลยนี่ครับมาหอดโคกใหญ่เฮาจัง สิถ่ายพี่น้องเบิ่ง เดินทางมากับบ่าวบอยคือเก่าครับมื้อนี้
ครับ ไปรุ่นกันเบิ่ง
<laughs> รุ่นรุ่นกันเบิ่งพี่น้องหมานบ่หมานมื้อนี้
ฝนตกแห้งคักเลย
ฝนตกบักยางแห้งเลยยามเมื่อคืนไปครับ ชุดแรกเก็บให้พี่น้องเบิ่งครับเห็ดหน้าแหล่ เห็ดหน้าแหล่ขาผุหรือว่าเห็ดหน้าแหล่ขาโกนล่ะพี่น้อง <laughs> ขามักแมงเจาะเป็นหูครับ จุ่มกันเลย ถุงมืออาจจะบ่ทันได้ใส่หรอกครับ พื้นมันเปียกพี่น้อง เวลาเรากดกล่องนะครับมันเปื้อนกล่องแล้วเนาะ โอ้ออกเป็นจุ่ม เห็ดผึ้งนกยุงครับ เห็ดหน้าแหล่ครับ โอ้ หน้าแหล่ชนิดนี้แซ่บเด้อนี่พี่น้อง เห็ดหยังเบา
เห็ดผึ้งนกยูง
นกยุง นกยุงออกอีกแล้ว
ผึ้งนกยูงสองดอก สวย
นกยุงหัวเขียว
วัน ได้หมูตรงนู้นเหรอหมูหยก อืม ทางนั้นก็มีแล้วมองแล้วสองดอกสามดอก มุ่งเลยวะโดนโดนเตะ โดนเตะมุ่งเลยวะ
อู้เพียครับเห็ดหน้าแหล่ขาผุ
หาเมา
ออกอู้อู้อู้หงายหลัง ออกเป็นหมู่เป็นหมู่เลยพี่น้อง แต่ว่ายังถือว่าดอกหน่อยอยู่ชุดนี้ ปกติเห็ดหมู่นี่นี่ดอกใหญ่ๆ
โอ้หัวเขียว เฮ็ดผึ้งหัวเขียว
อืมเห็ดหน้าแหล่กำลัง ขึ้นดินครับเมื่อวานนี้บางหมู่ก็บ่ทันได้เกิดเนาะมื้อนี้น่าจะเกิดทุกหมู่แล้วล่ะ โกแดงครับ
แกงหวานมันเชีย ปล่อยมันบานได้
โกแดง โกแดงครับเล็มๆไปก่อนพี่น้องผมละดอกสองดอก บานซื้อครับสองดอกนี่ ใบไม้หนาครับห่มใดใบไม้หนาๆนี่ บานได้ครับเห็ดกอ ถ้าบ่เคลียร์เนาะ โกแดงครับ หน้าแหลใหญ่พี่น้อง หรือว่าหน้ามุ้ยนี่แหละเนาะ หน้าแหลครับเป็นหมู่เลย เริ่มที่มีเสียงรถลังขึ้นเขาบึ้มบึ้มบึ้มเลยพี่น้องอู้สองดอกเลยตัวนี้ หาแบบ บ่ค่อยละเอียดครับ เดี๋ยวค่อยกลับมาวน หายามมื้อเช้าเนาะพี่น้องเนาะ ห่มออกที่หลังก็มีครับเห็ดกอก็ได้ ห่มออกก่อนก็มีเนาะ อืออยู่ใต้ขอน โกแดงทั้งนั้นครับช่วงนี้ฝ่าวไล่ห่มเห็ดกอก่อนครับ ตูมบักใหญ่ครับโอ้มุมกล้องก็ บ่ได้หลายมุมดอกเด้อพี่น้องมื้อนี้ โอ้ยได้แต่ตูมแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะเต็มตาไว้แท้ ยอดบานครับ อืมหน้าแหล่ หน้าแหล่แนวแซ่บๆอีกแล้ว มันเหนียวครับเฮ็ดหน้าแหล่ชนิดนี้พี่น้อง โอ้ย <laughs> หลุดใหม่หลุดมือ มือน แล้วที่ใส่ถุงมืออยู่ดอกครับ โอ้ยครับดอกนี้ อู้พี่น้อง อือหืออือหือ สี่ดอกเลยครับ อีกสามดอกโอ้นับเลขบ่ถ้วน โอ้ดอกนี่ขาขึ้นล้าครับนี่ ได้อยู่ดอก บานครับ บานหมดแล้ว บางห่มก็ได้พี่น้อง โอ้นี่ บางห่มกับบานบางห่มกระตุ้มครับ โอ้ยบานหมดเลยพี่น้องในนี่ มันออกอยู่หม่องหกหก ปาดสองตุ่มนี่ งามงาม หูยครับหม่องนี่ เบิ่งมีแต่ตุ่มใหญ่พี่น้อง ใส่ถุงมือแล้วล่ะครับบาทเนี่ย อืมนี่ก็แมนครับ อืม หลุดมือหงายท้องเลยพี่น้องโอ้พี่พี่ โอ้ยหกครับมองนี่โอ้ยแต่ว่าดอกเห็ดพี่น้องเบิ่งโอ้โหตุ่มทอกำปั้น ไฟมื้อนี้คือทรงบ่แจ้งแท้ผู้พี่น้อง <laughs> เห็ดกระเพาะดีดีครับ บ่าวยังอยู่ เอ่อห่มเห็ดห่มเดียวบ่ทันนี่หนีไปไสอยู่เด้พี่น้องตั้งแต่หลายดอกแล้วครับ วนไปวนมากับพ่อเรื่อยครับ อุ้ยเบิ่งพี่น้องคักอีหลีเห็ดห่มนี่ ตุ่มๆอยู่ในกลางนี่โอ้แม่นเบิดแล้วครับเทิงดอกใหญ่ๆนี่บ่าวบอยก็จักไปทางใดครับแยกกันอีกแล้ว ย่างมาพ้อบ่าวบอยแล้วพี่น้อง โอ้โห กระตาหยักเก็บเห็ดแค่เมื่อกี้ นั่นนะครับเก็บจักสองชั่วโมงนี่ละมั้ง กระตาใหญ่ เลยเข่งมาแล้วนี่ของเฮา ของเฮาก็กระตาหน่อยก็เก็บแล้วล่ะ เก็บสิเตรียมแล้ว วันนี้บ่าวบอยว่าสิไปทางนี้บ่าวบอยสิไปทางนี้ เฮาก็สิย้อนไปทางนี้ <laughs> ย้อนย้อนย้อนหาเห็ดเด้บ่แม่นบ่แม่นย้อนม่วน <laughs> ย่างย้อนนะครับ ไปเนี่ยไปเดี๋ยวลังเกียก็ไปพ้อกันอยู่เทิงๆลังเกียก็ไปพ้อกันอยู่รถพุลาบาทเนี่ย <laughs> อุ้ยเห็ดหน้าแหละ จุ่มกันเลยครับ อื้อหือ ปาดพี่น้องเบิ่งครับ อู้ เขาแถวหน้ากระดานเลี้ยงหนึ่งเลย งามงามครับ ดอกน้อยๆก็มีครับ อืม กำลังแซ่บเลยพี่น้องเอ้ย <laughs> โอ้เห็ดรวมจังไดมาออกคักออกแน่แต่ บางหมู่ก็เริ่มเน่าแล้วล่ะพี่น้องเห็ดรวมก็ได้ บางหมู่ก็ บ่ทันเน่าเนาะ หมู่ใหญ่อีหลีครับหน้าแหล่หมู่นี่ยอมรับเลยพี่น้อง โอ้ยเห็ดกอกระจุ่มกันครับบัดนี้ เออย่านเต็มกับตาก้อนแจ้งอยู่พี่น้องแบบนี้ โอ้ยอันนี้ขาหักครับ เป็นหมู่ที่ดีกับเห็ดกอมือนี่ อืมห้อยเข้าเจ้าเหยียบ <laughs> ห้อยเจ้าของเหยียบเมื่อวานก็บ่จักดอกว่า <laughs> โทษแต่ผู้อื่นนั่นเนาะพี่น้อง เป็นเจ้าของเหยียบบ่เป็น <laughs> มันบ่เห็นครับมันอยู่ใต้ใบไม้ เน่าครับ ออกดีอีหลีครับเห็ดก่อมื้อนี้ แต่ละห่มนี่บ่ธรรมดา บานเบิดครับหม้องนี้ อื้อกระตุ่มใหญ่ๆพี่น้องมื้อนี้ <laughs> อู้สุดยอดอีหลีเห็ดก่อมื้อนี้ สิเต็มตาแล้วพี่น้อง ผมนี่ห้อยอันถือเคี้ยวบักอย่างคักครับ <laughs> อันนี้สงสัยเกิดที่หลังมั้งใกล้สิแจ้งแล้วพี่น้องเห็ดก็เต็มตาแล้ว <laughs> แจ้งแล้วพี่น้อง <laughs> คิดว่าแจ้งแล้วสว่างแล้วนี่เฮาก็น่าจะได้ลงบ้านเลยแหละครับเพราะว่าเห็ดมันเต็มตาแล้วพุ่นนะครับอีกตุงๆเดี๋ยวเอานี่ใส่ตาก่อนเนี่ยเบิ่งพี่น้องเบิ่งนี่ครับเต็มกระตาเรียบร้อย <laughs> โอ้หมานครับมื้อนี้ย่างถือกล่องเห็ดบ่น่าจะมีคนส่องคนไต่หลายเนาะล่องที่เฮาย่างถุงมือเปียกหมดแล้วพี่น้องโอ้ถอดอีกแล้วโอ้พี่น้องพอแต่แจ้งออกครับเห็ดมันเตรียมตามื้อนี้ก็เสียงคนก็บ่ปานใดอู้เพียครับเตรียมจนแบบว่าใส่อีกอะน่าจะล้นจะเหี่ยนะครับผมก็เลยว่าสิไปอันถาบ้าบอยอยู่รถถาบ้าบอยอยู่รถหรือว่าถ้าบ้าบอยกลับบ้านไปแล้วก็เฮาสิไปสรุปผลงานอยู่รถเนาะตอนนี้เดี๋ยวสิไปเบิ่งก่อนครับไปฮอดรถก่อนว่าเห็นรถบ้าบอยบ่ <laughs> โอ้มื้อนี้ฟุกอีหลีหมานอีหลีพี่น้องบัดนี้เห็ดรวมนี่ก็ยังเห็นแบบหลายอยู่เด้เบิ่งก่อนครับถ้ามีเวลาบ่าวจะขึ้นมาเก็บเห็ดรวมอีกอยู่ถ้ามีเวลาเด้หันตันก็น่าจะเป็นมื้อหน้า <laughs> ไปครับเดี๋ยวไปรถกันเนาะ ครับพี่น้องมาฮอดรถแล้ว บ่าวบอยบ่ทันกลับดอกแต่ว่าโทรไปถามเบิ่งอู้อยู่บักอย่างไกลเลยครับอยู่อีกโซนหนึ่งเลย บ่าวบอยก็เต็มกระตาคือกันบ่าวบอยบอกให้เฮากลับก่อนว่าซั่นเพราะว่าอาจจะใช้เวลาถึงครึ่งชั่วโมงครับกว่าสิมาฮอด เฮาก็เลยสรุปผลงานผู้เดียวแล้วก็สิกลับบ้านเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งผลงานของเฮาเลยนี่ เออ อลังการครับ เทียบสิเป็นเห็ดก่อแดงเก็บทั้งหมดเนาะก็สิมีเห็ดหน้าแหล่ปนปลาปลายครับ ก็ บ่ได้ถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งทุกดอกเด้อครับเพราะว่ามันเป็นยามมื้อคืนบางดอกบาง บางหม่องมันก็รกเนาะพี่น้องเนาะมันค่อนข้างที่สิถ่ายลำบากนะครับเฮาก็เลยถ่ายให้เบิ่งแหน่บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งแหน่เนาะความหมานแบบเต็มเปี่ยมเนาะพี่น้องเนาะเต็มปูลู่ <laughs> ถ้าใส่อีกก็น่าจะล้นน่าจะเหี่ยไปเลยล่ะครับ อยากขึ้นมาเก็บอีกอยู่พี่น้อง ผู้ลางคน เอากระตามาสองหน่วยก็เต็มทั้งสองหน่วยแต่ว่าเพิ่นสิเอาเห็ดรวมเห็ดถ่านเนาะเฮาบ่ค่อยเอาครับเฮาสิเน้นเป็นเห็ดก่อแดงครับ เพราะว่าเห็ดก่อแดงนี่มันแซ่บแล้วมันก็สวยเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะประมาณเฮาก็ประมาณนี้แหละครับครับสำหรับคลิปนี้ก็สิเอาไว้ประมาณนี้แล้วเนาะครับเนาะจังได๋ก็ขอบคุณครับที่เข้ามารับชมขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามพบพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับอู้อลังการครับอลังการยอดสุดยอด อืม